เอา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 อย่างนี้ไหมธรรมดาไหม
สตรอเบอรี่เหรอ
อืม
รับเป็นไซส์ปกติไหมคะ
ปกติค่ะ บิงซูสตรอเบอรี่
ไปดูลำไยอีกไหมคะเดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ
แม่เอาอะไรอีกปะ
เนี่ยพี่พี่และสาวอะไรคะ พี่และสาวเร็วเอาอะไรอีกไหมคะ
เอาเลยค่ะ พี่สาวอันเนี้ยค่ะ
โอ้สั่งเหมือนลูกสาวเลย จ้า
สแกนค่ะสแกน
ขอบคุณนะคะเบสเลี้ยงนะ
ไหมนะคะ
เครื่องดื่มเอาไหมหรือกินน้ำอันที่น้ำ
ไหมคะ
อ่า
น้ำชา
แนะนำเป็นตัวฟูจิชะนะคะเป็นชาเขียวคั่วกับตัวฮอลลิกค่ะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาค่ะ
คุณลูกค้าจะกินชีสไหมคะนี่โค้ดเป็น normal size หนึ่งนะคะสตรอเบอรี่ชีสเค้ก normal size หนึ่งแล้วก็ข้าวโพดสตรอเบอรี่ครีมนะคะ
น้องเบสเลี้ยงค่ะทุกคนขอบคุณน้องเบสนะคะ
แน่นอนแม่หนูอ่ะ
สายเปย์
อยู่แล้ว
สแกนได้เลยนะคะ
ขอให้บอก
ที่ให้น้องเบสเลี้ยงเพราะว่าฉันใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่จ้ะ
ขอกาแฟร้อนที่
กาแฟร้อนใช่อเมริกาโน่ร้อนไม่หวานใช่ไหมคะ ของพี่พลใช่ไหมคะ อเมริกาโน่ร้อนไม่หวานค่ะ
เป็นฮอตอเมริกาโน่หนึ่งนะ
ใช่ อุ๊ย
รายการเดียวเหรอ
ไม่เอาอีกปะ ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาค่ะ
ค่ะอะไรกันเดียว
อยากดูเต้นอีกเหรอคะคุณลักกี้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ คือตอนนี้กำลังให้น้อง เบสเนี่ยนะ ถามน้องลำไยอยู่ว่า คอนเสิร์ตต่อไปเนี่ยจะเป็นคอนเสิร์ตไหน แต่ว่าเราสองคนกำลังจะไปดูไปหาคิวไปดูพี่เบิ้ล ปทุมราชกับพี่ก้องห้วยไร่อยู่
อุ้ยอันนี้สบายหนูสนิท
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณคุณสุพิชาค่ะใช่
พี่เบิ้ลใช่ไหม ได้เลยแม่เดี๋ยวจัดให้
ขอบคุณค่ะค่ะดีขึ้นแล้วค่ะ ข้าวฟ่าง ใช่อ่าพี่พรคุณผู้ชมอยากรู้ว่าพี่พลกินกาแฟตอนนี้แล้วนอนตอนไหนคะ
นอนได้ตลอด
นอนสองทุ่มได้เลยครับ
ไม่ค่ะ พี่พลพลกินกาแฟทุกเวลาค่ะ
จริง
เล่นละครหนูว่าเช้า สายเที่ยงบ่าย
กินกาแฟละห้าแก้วอ่ะ
กินกาแฟเยอะจริง
ทุกคนเชื่อไหม
นี่น้อยลงแล้ว
ก่อนแปด
เมื่อก่อนแปด
วันละแปด
ที่ดำนี่กาแฟ
ที่ดำโอ๊ต เล่นเองนะ
วันนี้ควงลูกสาวค่ะลูกชายไม่มีใครว่างเลยค่ะ
อ๋อลูกชายแม่เหรอแม่ลูกชายมีใครบ้าง
ก็คือมีคริสมีตั้มมีโดมมีทอย
มีธันวา
มีธันวาธันวาลูกลูกพี่พลพลน่ารักมากหล่อมากแล้วแบบอบอุ่นมากโอป้า จริง
น้องดูอบอุ่นพี่พลพลอ่ะ
ใช่อบอุ่นเหมือนพ่อเนาะ แล้วเขาได้แม่ดีด้วยไงเธอเข้าใจป่ะ แม่เขาก็เรียบร้อยด้วยไงเธอ
โอ้ใช่จริง
แล้วเธอคิดดูดิถ้าเขาได้แม่เป็นแบบ บูบูบ้า
แบบหนูอ่ะ โหดีดทั้งวันอ่ะ
ดี
พอรู้ป่ะถ้าหนูมีลูกนะลูกหนูดีดทั้งวันเพราะหนู
พ่อดีทำไมพ่อไม่เลือกผู้หญิงบูบูบ้าพ่อมันเลือกพี่ละสาเรียบร้อยทำไม
จริงๆก็อาจจะไม่ได้ชอบแบบนี้นะ
ฮะ เอาแล้วเปิดเปิดใจคู่รักค่ะเปิด คู่รัก
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีแบบทัศนคติเรื่องนี้แต่ว่าพอเรา พอ ถึงวันที่มันคุยกันแล้วรู้เรื่องก็ก็
ตอบดารามากค่ะคุณพ่อ
ก็ คุยกันรู้เรื่อง
พ่อตอบดาราพ่อก็ชอบคนเรียบร้อยนั่นแหละ
ก็ก็พ่อเป็นดาราแล้ว
อุ้ยโอ้ยพ่อเป็นอะไรแล้วใช่ใช่ใช่เพราะเขาเป็นเป็นพระเอกค่ะเรตติ้งอันดับหนึ่งช่องวันอยู่ตอนนี้นะคะ อุ้ยสำลัก พ่อพ่อสำลักเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรอุ้ยอุ้ยหัว เราต้องเลือกที่ว่าอะไรรู้ป่ะที่เราเป็นตัวเราเองได้คือเขารับในตัวเราได้ทั้งหมดโดยที่เราไม่สนว่าเขาอะโดยที่เราไม่สนว่าเราจะรับเขาได้ทั้งหมดหรือเปล่านะ
อืมเขาต้องรับ
ไม่ต้องไม่ต้องอย่าใช้คำว่าไม่สน มันต้องสนกันบ้าง
ทำไมอ่ะ
ก็คืออาจจะต้องแบบ ไม่ได้ปรับกันทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่เราปรับเขาปรับ
แค่ เออเราปรับเขาปรับอันไหนที่มันแบบ
หาคนเจ้าไม่เจ้าชู้ให้ได้ก่อนจ้ะ คนเราอ่ะจะอะไรก็แล้วแต่หาคนไม่เจ้าชู้ก่อน
เอาเอาเอาอย่างนี้นะ
หายากมากบอกเลย
แม่พูดเลยนะวันเนี้ยวันนี้นะ ไปถึงปุ๊บนะครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่งเคยเคยแบบว่ามีผู้มาพูดว่า ผู้ชายอ่ะมีแค่สองแบบเท่านั้นแหละไม่ขี้เมาก็
เจ้าชู้
เจ้าชู้ พี่อ่ะเมาอย่างเดียวพี่ไม่เจ้าชู้ ฉันก็เลยยกมือท่วมหัวสาธุ ในโลกเนี้ยมันจะไม่มีคนที่แบบว่า ไม่ชอบเมาแล้วก็ไม่เจ้าชู้หรอกเจ้าคะ
เจอ
ได้เลย
ได้เลย
ด้วยสร้อยข้อมืออันนั้น
แต่หนูก็เจอเยอะแยะเจ้าเมาแล้วเจ้าชู้
อุ้ยขอโทษค่ะ เวียนหัวแล้วจ้าโอเคจ้านิ่งๆแล้วจ้า
ผู้ชายคนนั้นน่ะโกหกนะแม่จริงๆอ่ะผู้ชายเมาแล้วเจ้าชู้มีตั้งเยอะ
เนาะ
เยอะ ไม่เมาแล้วเจ้าชู้ก็เยอะ ส่วนใหญ่เจ้าชู้หมด วันนี้เราต้องไปว่ายังไงขอให้ไม่เจอคนเจ้าชู้อย่างเงี้ย
ขอแบบมีไหมเจ้าคะถ้าบุญหนูเนี่ยถึงก็ขอให้เจอแบบว่าผู้ชายที่แบบไม่เจ้าชู้แล้วก็แบบ แบบว่า ไม่แบบขี้เมาอะไรเงี้ย สาธุ
รูปปั้น
ลูกปั้น
เออ
อยู่คนเดียว
ลูกปั้นมันไม่มีชีวิต
งั้นหนูก็อยู่คนเดียว
วราวุธไม่เจ้าชู้ค่ะ ฮะ
พี่ตั้มเหรอ เธอไม่รู้อะไรซะแล้ว
ไม่ไม่ไม่ลูกแม่ก็ไม่เจ้าชู้ใช่ใช่ใช่
โอ้โห แม่
ไม่ถ้าตอนที่เขาไม่มีแฟน แต่ตอนนี้เขามีแฟนแล้วป่า
no comment หนูว่า no comment
ป่าแท่ง ทุกคน
นะแต่ก่อนไม่มีอะไร
จะให้เอาจะให้ป๋าเอามาเป็นปู่ มาเป็นปู่เบสเหรอ
ไม่เขายกตัวอย่างหรือเปล่าว่าคนที่ไม่เจ้าชู้มีใครบ้าง
ศักดิ์ศรีแท่งทองอะนะ อย่าให้เมาได้ไหมล่ะมันเป็นไลฟ์มันไม่ได้ผ่านการตัดต่อ ไลฟ์ไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแบบ
มันพูดไม่ได
หลัก้ฐานนะเจ
พูดไม่ได้
ถ้าอยากจะรู้ว่าแบบป๋า อะไรนะไออะไรนะ
ป่าเจ้าชู้
ป่าเจ้าชู้ไหมก็ไปเดินพารากอนบ่อยๆ
อุ้ย
อาจจะเจอ
เดี๋ยวป่าก็เปลี่ยนที่เดินแล้วนะ พอดูไลฟ์เนี้ย
กลับมาทรงเดิม
ไม่เดินพารากอนละ
เออจริง เขาน่าจะเดินเซ็นทรัลเวสเกต
น่ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่ ไม่เจอเซ็นทรัลเวสเกตแหละ
ก็แบบดีนะ ใส่แล้วมันดูเซ็ตง่าย
อ่าใช่ทอยทอยไม่เจ้าชู้ใช่
No comment หนูขอ no comment ค่ะมัน พูดบ่ได้
ก็ไม่นะเห็นวันๆก็ตีกอล์ฟอุ้ยขอบคุณสำหรับอุ้ย support support ตั้ม มาให้หัวใจแม่ขอบคุณนะคะ พี่ชายล่ะเจ้าชู้ไหม
แต่ว่าแต่ว่าคนที่เจ้าชู้อะถ้าอยู่ในฐานะพี่น้องอะดีมากเลยนะ หมายถึงว่าแบบ
ใช่ใช่ใช่
หนูเคยเจอผู้ชายเจ้าชู้แล้วอยู่ในฐานะพี่น้องอะเขาจะสอนเราได้ดีมากเลยเพราะเขารู้ว่าผู้ชายเจ้าชู้เป็นไงเพราะเขาก็เจ้าชู้
อืม
ใช่ก็เลยมีแต่พี่ชายไปหมดเลย
แต่ แต่ผู้ชายเจ้าชู้เขาจะมีเสน่ห์อย่างหนึ่งคือเขาจะรู้ใจผู้หญิง เนาะ
ใช่
ไม่
พ่อพ่อไม่รู้อะไรแล้วคนเจ้า
ทำไมพ่อถึงบอกว่าผู้ชายเจ้าชู้ไม่รู้ใจผู้หญิงอะ
พ่อคนเจ้าชู้คนโรแมนติก
ไม่ไม่เสมอ
ก็จริงเพราะพ่อหนูก็ไม่โรแมนติก ก็จริง โอเคหนูยอมแล้ว
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงบางคนก็ไม่ชอบโรแมนติก
หนูชอบหนูชอบความมุ้งมิ้ง
ขอบคุณนะจ๊ะ มี
นี่บอกว่า
นี่ คุณแป้งบอกว่าผู้ชายเจ้าชู้ใจเก่งค่ะ
ไม่เสมอไป พ่อหนูก็ดิบเลย ดิบแบบ ไม่เอาใจวาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้อย่างเงี้ย วันเกิดไม่มีอะไรให้อย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้นะ
มีมันมีจริงๆทุกคนทุกคนอย่าคิดว่า บรรทัดฐานทุกคนมันคือมันคือใช่อ่ะมันไม่โลกมันกว้างกว่านั้น
เดี๋ยวนะพี่ตีอ๋องพี่ตีอ๋องบอกว่าพี่นุ้ยเป็นผู้หญิง อ๋อฟังเป็นผู้ใหญ่อ่านเป็นผู้ใหญ่นึกว่าเขาชมว่าเป็นผู้ใหญ่ที่สวย ขอบคุณนะคะ
เรา
มีละครเร็วๆนี้นะคะถ้าเกิดว่าเขาจะมา เขาจะโปรโมทอะไรเดี๋ยวจะมาบอกเนาะ แต่ตอนนี้อยู่ว่างๆกับลูกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เล่น
เอาถ้าแม่มีเปิดกล้องละครแม่ก็จะทิ้งหนู
อ้าวเดี๋ยวแม่จะชวนหนูไปกองแม่ไง กองที่มีน้องเอมอ่ะ
หนูไปหมดค่ะเพราะหนูเหงาทุกคนไม่ต้องแบบหาว่าหนูไปเจอใครไม่ค่ะหนูไม่มีอะไรทำหนูเลยไป คือให้รู้ไว้ว่าพี่นุ้ยชวนเลยมาแค่นั้นแหละ
ตอนนั้นก็มีแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าว่าได้วันเปิดกล้องนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเลยค่ะ
เอาใจเก่งแค่ช่วงโปร
แบตไม่ใช่แบตแม่จ้ะแบตน้องเบสด้วยจ้ะ แม่ยืมแบตน้องเบสด้วยจ้ะ
รอนะ
ขอบคุณนะคะ
สวยทั้งคู่
ขอบคุณค่ะ เบาอีสานจักหน่อย
เบส เบสไม่มีละครหรอ
เบสว่าเบาอีสานจักหน่อย
ไม่มี บอกยี่อย่างค่ะสวัสดีค่ะนี่พ่อพ่อว่าได้
พ่อเป็นคนหนองคายนะทุกคน
เบสไม่มีละคร ใช่
ไม่เบสพักก่อนแป๊บนึงเขากำลังหาบทอ้าวแล้วเรื่องแม่ตามแม่ช้างช้างหมดหรอ
มันจะออนปลายปีป่ะปลายปีนี้
ออนต่อจากกันนภัทร
อ๋อมันถ่ายเสร็จแล้ว
อ๋อถ่ายเสร็จแล
มั้นรอออนอยู่
ว
ไม่มีละคร
เดี๋ยวชวนเลยไม่ต้องห่วงค่ะ โอเคชิบุยะโทส อ่ะคุณผู้ชมบอกว่ามึนหัวเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้นะคะ เดี๋ยวกิน
แต่ไม่มีละครดีเนาะหนูอะหมายถึงหนู นี่ไงหนูได้มาอยู่
ทำไมอ่ะ
มีสังคมเห็นป่ะ
เธอก็ถ้าละครแล้วเล่นด้วยกันล่ะมันก็ดีดิ
เออแต่เราต้องเล่น
คุณคุณพลพลเป็นเจ้าเจ้าของการถ่ายรูปค่ะ
แต่เวลาหนูเล่นละครอะแม่หนูทำ ยูทูบ ไม่ค่อยได้หัวหนูมันไม่แล่นเหมือนที่แม่ถ่ายละครแล้วมันถ่าย
ทำไมอ่ะ ใช่ไหม
TikTok ไม่ได้อะ
เห็นป่ะ
มันจะเหมือนแบบสมองมันต้องแบบ keep keep ดราม่าดราม่าแล้วหนูเล่นดราม่าทุกเรื่องเลยอะแล้วมันไม่มี energy จะไปแบบเคาะผู้ชายใน
ใช่
แอปอื่นอะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย พ่ออันนี้อร่อยมาก the best
อุ้ยขอบอุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณอุ้ยอุ้ยอุ้ยหกสิบอุ้ยหกสิบสองทำไมอุ้ยอุ้ยเกรงใจจังเลยค่ะ
ใครส่งใครส่งให้ขอให้ถูกหวยขอให้รวยๆ
อุ้ย
ขอให้แบบมีแต่เงินทองไหลมาเทมาให้เราแล้วขอให้ได้คืน
เอาหั่นเองเดียว เออสาธุ
หั่นเลยนะ เป็นไงเป็นเด็กน้อยสารแนบเหมือนตอนผู้ใหญ่เหมือนตอนเหมือนตอนพี่พลพลอ่ะ พ่อเราต้องเชื่อก่อนนะพ่อเขาร้องไห้เก่งกว่าเราอีกค่ะ ไปสอนเขา
ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปบอกผู้จัดนะคะ ว่าเราจะกลับมาเล่นกันอีก
เฮ้ย
จัดเองไปเลย
แต่ไม่รู้ว่าพ่อจะเล่นไหม
พ่อแต่หนูอยากเป็นผู้จัดนะ
อุ้ยหัวใจ
พ่อราดเลยเหรอมันจะหวานไปปะ หรือว่าเออกินหวานได้
ของหวาน
เออก็ของหวาน
พี่สาทานค่ะ
เออจะกลัวหวานทำไมวะก็ของหวานก็ถูกแล้วอะ แล้วพ่อราดน้ำผึ้งฉ่ำ
เอากินทุกคน กินด้วยกันค่ะ
แม่ทำไม
กินด้วยกันค่ะทุกคน
นี่เต็มตู้เย็น
ไอติมค่ะพี่ละสา อืม
แล้วลูกสาวแม่มีใครบ้างในวงการ
เบฟ
ไปนะ
เบฟแพรวา
แพรวาที่เล่นฮอร์โมน
เพื่อนเพื่อน
อืมแพรวาที่พัก
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท เพื่อนแก๊งสนิทแบบ
พลพล
ไว้ แก๊งนางฟ้าอ่ะ เพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนสนิทผู้หญิงเออ
ผู้หญิง
ที่เป็นนางฟ้า
ไม่ไม่
ที่เป็นแก๊งนางฟ้า
ไม่ใช่แก๊งแก๊งแม่หนุ่ยเนี่ย มีใครสนิทแบบผู้หญิงเพื่อนสนิทแบบชิด ชิดเลย
ชิบเลย
ผู้หญิง หนูมีนะ
อ่าฮะ
นุ้ยสุจิรานุ้ยสุจิรานุ้ยสุจิรา นุ้ยสุจิรา
ถ้าไม่ต้องเอาอายุพอๆกันเหรอคะ
เพื่อน
สนิท
เพื่อนสนิท
เพื่อนอะแม่ก็ต้องอายุเท่าแม่อะ
ก็ต้องนอกวงการน่ะ
อะไร ในวงการไม่มี
นอกวงการ
ในวงการไม่มี
เจี๊ยบละละนาเหรอ ที่อยู่กันนานสุดนะ
อ่าฮะ
ใช่หมอเจี๊ยบ ที่แบบเจอกันเมื่อไหร่ก็คือติดตลอด ใช่
พ่อหนูยืมมีหน่อยนะ
อ่ะลูกอ่ะ เอาพ่ออ่ะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอจ๊ะ
พอกินหลายคนมันก็อร่อยเนาะ
มันแยกกันแล้ว
ใช่คือตอนที่เจี๊ยบได้ตำแหน่งนางสาวไทยอ่ะมีแต่ทุกคนบอกว่านุ้ยไปคายตะขาบอะไรให้เจี๊ยบ
พี่อาสา หนูเคยเหงาด้วย หนูเหงาใช่ปะหนูไปนั่งกินฮันนี่โทสเนี่ยคนเดียว
อันเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่
กินหมดไหม
หมด แล้วหนูนั่งกินคนเดียวอ่ะ
เหงาเหงาหรือหิว
เหงาเพราะไม่มีอะไรทำไปนั่งกินฮันนี่โทสคนเดียว
เดี๋ยวพ่อจะพยายามบ้างนะลูก
พาไปกินทุกที่เลยนะ
โทรมาหาพี่รักษานะ
เดี๋ยวจะขับตามไปหา ไปกินเป็นเพื่อน
อืมมาไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม
ไม่พูดไม่จา
เมื่อกี้ค่ะ
มานานแล้ว
ฮะ เอาเหรอ
ขอบคุณนะคะหุยแป๊บเดียวหมดเลยอะ
ใช่
ทุกคนแป๊บเดียวจะหมดแล้วอะ
แม่นุ้ยยังสวยน่ารักจริงพี่นุ้ยอ่ะไม่แก่เลยอ่ะ
อืม หาหมอค่ะพบแพทย์ค่ะลงทุน เราต้องลงทุน กับร่างจะเห็นสภาพไหมคะ
อันนี้โบ๊ท
อันนี้โทษ
อ๋อโทษ
รู้ไหมเดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งสามอันเลยเหรอ
ใช่
คุณผู้ชมบอกว่าเอาพ่อกับแม่ไปรถบ้าน ใช่ใช่กำลังคุยกันอยู่ว่าจะไปจังหวัดไหนดีค่ะ
ไป ไม่พ่อกับแม่ไปมันต้องไปแบบไปเที่ยวกันจริงอะ ไม่แบบคนอื่นเขาไปแบบกรุบกรุบ
เฮ้ยเธอเรามีหม้อชาบู
เนาะ
หม้อชาบู อยู่ไหนไม่รู้
คนอื่นเขาไปกรุบกรุบแบบแม่แบบไปถ่ายถ่ายรายการเสร็จแล้วก็กลับนึกออกปะแต่เราอะไปแบบเป็นไปเที่ยว
อ๋อน้อง support ตั้ม เน็ตค้าง ไปตรังหืมบีม
พ่อหนูกินอยู่
เห็นไหม
เต็มคำ
เห็นไหมแม่ลูกก็ต้องกินคำใหญ่เหมือนกันทุกคน นี่ มันแบบ อย่าเกรงใจนะคะพี่ขาชิ้นนี้ต้องพี่รักษาแล้วค่ะ
ไม่ค่ะพี่สุดท้ายแฟนหล่อให้หนู มีแฟนแล้วอยู่ให้เลย
อีนี่ อีนี่ มาการตอนนี้การเป็นยังไงบ้างคะฝนตกไหม กาญจนบุรี จริงๆกาญจนบุรีก็น่าสนใจนะ
ไม่นะพี่สายไม่กินจริงให้หนูกินชิ้นสุดท้ายจริง ไม่กินครีมกินครีม ถือว่าสงสารหนูเถอะ อะไรที่ว่าได้แฟนหล่อ
ทำไมในช่องวันไม่มีตอนจบนางฟ้ากรรมกร ไม่มีเหรอคะ
มันแอปมันดี
อยู่ในแอปวันดีก็ได้ค่ะ คุณกุ้งบอกว่าตอนนี้ชอบน้องเบสแล้วชอบมาก
แปลว่าแต่ก่อนไม่ชอบปะเขาบอกตอนนี้ชอบ
ก็ไม่เป็นไรนี่ขอให้ตอนนี้ชอบก็พอเนอะ ไปเขาใหญ่ค่ะ เขาใหญ่แล้วกัน
แต่เขาใหญ่อะมันมีแบบที่มันมีไฟฟ้าให้แม่แล้วมันสามารถทำอาหารได้
เดี๋ยวนะรถบ้านนี่คือต้องนอนในรถบ้านจริงๆเหรอ
ไม่เราเราทำเราทำคอนเทนต์
ฉันฉันหวั่นใจนะ
เราทำคอนเทนต์แบบขับไปแล้วก็ตั้งแคมป์แต่ตอน
สะดุด สะดุด ไม่สะดุด หรือยังไง
เน็ตเขาไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่เน็ตเรา
อ้าวเหรอ
ใช่ ถ้าเน็ตเราไม่ดีคนอื่นก็ต้องคิวเยอะกว่าเรา
อ๋อเหรอ
เบนน่าจะหิวข้าว คนเราอ่ะเวลามันเหงาอ่ะมันไม่มีอะไรทำมันก็ต้องกิน นึกออกปะ
แต่แม่ก็เคยกินฮันนี่โฮสคนเดียวนะ แต่ว่าแม่ไม่ได้เหงาแม่หิว
แม่ลองโสดดูนะ
ฉันจะโสดได้ไงฉันมีผัว <laughs> มันไม่ได้จะเลิกกันง่ายๆบ้า มีผัวไม่ว่ามีลูกด้วยค่ะ
น่ารัก
ไม่มีวันเหงาแล้วค่ะชีวิตเนี้ย วิ love you วิน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
น่ารัก
แม่เป็นดู เรานี่ก็อันนั้นเหมือนกันนะหนูอันนั้นอีกแล้ว
อะไร
แบบเวลาหิวก็สั่งมาแล้วก็กินไม่หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกินกิน เอาล่ะทุกคน เป็นเวลาอันสมควรแล้วนะ ในเมื่อเน็ตสะดุด เราไปก่อนนะ
สะดุดเพราะเน็ตเขาค่ะ
หรอ คุณเอาจะไป
เน็ตแม่
เออว่ะ ห้าง น่าจะเข้ามาในห้างแหละทุกคน ถ้างั้นเขาไปก่อนนะตัวเอง เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายคลิปตอนที่พาเบสไปขอผู้
ขอให้ไม่เจอคนเจ้าชู้จะโอ้จะมีไหม
มีอยู่ตรงหน้าเจ้าคนนึง แต่เผอิญเขามีเมียแล้ว
ที่มีก็มีแฟนมีครอบครัวหมดแล้ว
เอาคนดีๆเขาก็ต้องเลือกไปหมดแล้วดิ
ดูตาแล้วจะเหลือให้หนูไหมเนี่ย
นี่เราก็เอาในช่วงอายุเรา
หรือเราจะเป็นคนสู้ชีวิต เจ้าชู้ใช่ไหมได้มาสู้กับกิ๊กมึงมาเลย
หรือจะเป็นเหมือนแม่
มันอยู่ที่มันอยู่ที่กรรม
อุ๊ย
กรรมโอ้โหพ่อ
พ่อว่าหนูมีกรรมเหรอ
ไม่
พ่อไปอยู่ที่กรรมแล้วว่ะ
อยู่ที่กรรมอยู่ที่กรรม กรรมทำมาดีใช่
เออในอดีตชาติไง เราไม่รู้เราเป็นใครแม่
กรรมทำมาดีก็เจอคนดี
กรรมธรรมดีก็เจอคนดี
เออ กรรมที่เจอมันก็อาจจะมีบ้างมีบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องสะสมบุญคือเราต้องทำบุญ
แล้วอย่างนี้ต้องไงอยากได้ผู้ดีๆต้องทำไงคะ
ก็ทำบุญเยอะๆ
ทำบุญเยอะๆ
ทำดีเยอะๆ
อ๋อ
คิดดีคิดดี
แต่มันก็ไม่แฟร์นะบางคนไม่เห็นเข้าวัดทำบุญเลยคิดดีทำดีก็
กรรมเก่าเขาดี
ก็กรรมเก่า
กรรมเก่าเขาดี
อ่า
แสดงว่ากรรมเก่ายังไม่
อุ้ยพี่ขาขอบพระคุณค่ะ
แสดงว่า
ยังยังยังไม่ถึงเวลา
ใช่ยังไม่ถึงเวลา
นี่ถ้าถึงแล้วอย่าลืมนะคะทุกคนขึ้นเวทีด้วยแล้วพูดว่าไอ้เบสมันได้แต่งงานแล้ววะ
เดี๋ยวจะร้องเพลงให้ เดี๋ยวร้องเพลงให้ตอนนี้
ถ้าหนูมีลูกนะ
เอากินขนมก่อน
หนูไปเรียนเรียนแม่เลย
กินขนมกินขนม
หนูส่งลูกหนูเรียน
เออเออเออ
กินขนมหวานจะได้ไม่เครียด
อ่ะโอเค งั้นวันนี้ถึงเวลาสมควรแล้วนะคะไปละค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะเดี๋ยวมาใหม่จุ๊บจุ๊บมีคนบอกว่าเบนไม่ต้องรีบ
หนูไม่รีบแต่ขอไว้ก่อนสะสมแม่สะสม
หอมเหงาเหงา
วางแบบไหว้มันเยอะๆไหว้เข้าไปไหว้ เข้าไปสะสมไว้
เออเออ
ใช่เพื่อบั้นปลายชีวิต
โอเค บ๊ายบายนะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะหัวใจของขวัญทุกชิ้นนะคะขอให้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ
เกี่ยว
สาธุ
บ๊ายบาย
เอาหนูแล้ว
อ๋อคนละสองอัน
บุย